สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีอีกครั้งอีกหนพี่น้องเอ้ย วันนี้สินนท์บรรณาคือเก่าพี่น้อง มาทำบุญพี่น้องเอ้ย ทำบุญดี วัดดงบักมี่พี่น้อง หาสูตรนำก้อนปีใหม่นะ ปีใหม่แล้วก็มาหอดพี่น้อง บังผาโลงคนพี่น้องเอ้ยนี่ ผาใหญ่พี่น้อง สูง ตักเชียวจักเม็ด โอ้ สูง ใหญ่สูงใหญ่ ฮะ เห็นเสือ อ๋อ เอาไปขึ้นเบิ่งขึ้นเบิ่ง ไปเลาะเบิ่ง คนพี่น้องแล้วเพิ่นจะขึ้นเบิ่ง คอยคอยคอย คอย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 ผู้เพิ่นจะขึ้นเบิ่งแล้วพี่น้องผู้ขึ้นไปอย่าไปมิ้นอย่าไปมิ้น อย่าไปมิ้น อย่าไปมิ้นอย่าไปมิ้น อู้นพี่น้อง โอ้ย กำลังสร้างพี่น้องกำลังสร้างพี่น้องเอ้ยโอ้ สูงใหญ่พี่น้องโอ้ยบังนำกันพี่น้อง โอ้โห สูงใหญ่สูงใหญ่พี่น้องเอ้ย สองสาวมันขึ้นนางก่อนเลยพี่น้อง คอยเด้อคอยเด้อ
มาหอดแล้ว
<coughs> คอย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 
พักเด้อ
คอยเด้อคอยเด้อ นี่ครับก็หนวดถึงแล้วพี่น้องอย่าขึ้นมากะยาอย่าขึ้นมากะยาอยู่แล้ว อย่าเฮินยันตก
ไปบอก
เฮ้ยพอจะลงแล้วพอจะลงแล้ว อ่าพี่น้องขึ้นมาถึงพี่ปู้สูงขนาดพี่น้อง ตีนผากกันดิ เรามองอ้อมพี่น้องผู้ สองเบิง ตื่นเด้อโอ้ คนดงบักมีพี่น้อง เห็ดพระใหญ่พูด สู้จน สามกำหยอดคามพี่น้อง ผู้ สูงนะอุ้ย อู้ขึ้นสางพี่น้อง โอ้ เอ้ยย่าขึ้นมาแล้วพี่น้อง ลงมากันพี่น้องย่าขึ้นมาแล้วย่าขึ้นมาแล้วมาสูดรดน้ำพี่น้องจะได้ให้มาหลอกกันเบิ่งกันสูดเราจะมาหลอกเบิ่งอีกพี่น้อง ไป เข้ามาหอนแล้วพี่น้องเข้ามาหอนแล้ว หอนย่าแล้วพี่น้องหอนเริ่มมาเริ่มเฮ็ดพิธีแล้วพี่น้อง
มา โดย จ้าจ้า
นั่นก็ตีนกันเลย
อืม
อืม เมื่อนี้ทุกคนมาครบ
กระแตสุดแต่ละมาไม่
ครอบครัวเลยเนาะ มามามานำมนต์มา
มามามามัดขอบโข
อย่าพุ่น มา มานำไหม อืม
นนเชิญน้องมาหน่องนะ
เออ ใส่ใส่เลยยังเออเออ
แต่ใส่แต่ฉันหนุ่มมาแล้ว
เออ เออ
มัน
อืม
ไว้
อืม
เอา
มา
มีคัน
อ่า
ขั้นเหนียวขั้น
อืม
ภายในข้างที่เราถ่ายหน้าเลย
สาธุสาธุสาธุ
น้องมา
อ่า
เอาอีก
ยังยัง
อืม
ถ่ายหมดเลย
อยากจะถามอยู่ครั้งนี้
<laughs> โดยโดยทายตอนนี้ตอนสู่ธรรมดาก็ได้เนาะ
ไหน
กำลังเอ็ดพิธีพี่น้อง
เออ
เลยมาไม่เซอ
เออเออเออ
เสริมดวงชะตา
เสริมดวงชะตาพี่น้องปีใหม่แล้วให้เฮงเฮงมันมัน
อืม
เบิ่งผ่าแต่ละองค์พี่น้อง โอ
เห็นบอกอันซุ่มมันเคยใส่มองเนาะไป
้ โดย
ก็ถ่าย จนจนรวยเลย
โอ้
เออว่ะบิ๊กใหญ่นะไหมอืมหาลูกช้าง
เป็นหอบ
เอออืม
สามมือเต่า
อืม
ตามห่อแล้ว
ถาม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  ถามไปเลยอาจจะถ่ายไปดึงไป จับทุกคนทุกคน เจมองเจโปนป้าถ่ายไปถ่ายมาดังเลยแล้ว
ได้
โดย
นะ
เห็นบ่
มาดอง
เห็นอยู่เลย
โอ้โห
เจมองแล้วก็มี อันนั้นบิ๊กไง
โดย
อากงอากอยมันนั่นแหละ
ถูกมาเลย
<laughs> ดังเนาะเห็น
ลุก
เออ
กำลังเตรียมพี่น้องเตรียมพิธี
เป็นหัวปัญหาเตอร์แล้ว
อืมอืม
อ่าคนเย็นแล้วพี่น้อง
เป็นหอยอ่ะ
ลองเดี๋ยว จะให้ดูว่าเบิร์ดอะไรล้อมาจ้านี่
<laughs> สูตรเรียบร้อยแล้วพี่น้องสูตรเรียบร้อยแล้วแต่ว่า
แต่
ติดลิขสิทธิ์เพิ่นพี่น้องเพิ่นบ่ตอนสวดคาถาเพิ่นบ่ให้อันนั้นพี่น้องให้เฮา
หัน
อะไรฮดฮดเลยนะฮดได้ได้
แล้วแล้ว
รถรถ
เออ
เออฮดได้แต่มุ่งมันจะเออ
เบิ่งตัวเพิ่นสูตรเรียบร้อยพี่น้องเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
และอืม
ตัวได้ดีมื้อนี้สิบหกพี่น้องวันที่สิบหกมื้อนี้พี่น้อง
ไม่
เบิ่งเอาโลด
มาแล
อันชุดไป้เบิ่งเทียนไปปนกับเลขงานใช่เด้อ
บ่บ่
ตัวกงได้นั่น
โดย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 
ตัวกงได้เลขงาน
โดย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 
พุ่น เอาอันเนาะ
เมื่อในห้องบ่ได้ซื้อเองไงเนาะโทษเนาะแต่บ่
อืม
อืม
ได้ค่ะ
นั่นแหละมา <coughs> จุดธูปอีพี่น้อง จุดธูปขอพรนี้ สูตรแล้วนำเรียบร้อยแล้วเพิ่นสูตรเรียบร้อยก็จุดธูป
เออ
ขอพร
นี่เด้อบอกที่นั่น
โดย
อันน่ะมุมมุมที่งามน่ะก็คือออกไปยืนอยู่กลางและให้เห็นเบิดเห็นเห็นพระเบิดทุกองค์และให้เห็นทางเนิ่นๆคือจังซี่เด้อ
โดยโดย นั่นนั่นบ่
เออนี่เนี่ยไปยืนอยู่กลาง ไปเด้อสิบสองล้านบาทเจหนิงเจจันทองก็ให้จักเอาหาแสนก่อน
อ่ะอันงานนั่นแหละออก
ก็ว่าไป ฮะ
ล่างที่การหกล้าน
เนี่ยก็ให้โซกให้เฮ็ดออก
เอาชื่อไว้เลยว่าแหละ ฮะ
มาท่านได้ซื้อสิซื้อมื้อนี้แหละ
แน่ มันนั้นเลยชื่อคือที่เอาหกล้าน
ชื่อ
ฮะ
ท่านได้ชื่อแล้วจะว่าไปหาซื้ออยู่
เออชื่อเด้อเจิมให้เด้เจิมให้เด้
เออ
ไหว้พระพี่น้องไหว้พระแล้วก็
เมื่ออันอันเด้อคุณแม่จะท่อง
หดพระ
โดย
หดพระทรงพระพี่น้อง
ปีเขาเอาสามโตนะลาย
โดยขาน้อยก็สิได้มื้อนี้แหละขาน้อยก็ได้
ที่เขาจะทำ เมื่อวานนี้วานนี่เนาะสองศูนย์ศูนย์สอง วานไหนครับอันนี้
ขอพรพี่น้องจุดธูปขอพรพี่น้อง
นะสองสามศูนย์ ศูนย์สองหานะมันออกอีกแล้ว
อ่า
มันออกสี่สองนะมันออกสี่สองก็แปดสองนะนะก็ก็หกโมงในวันนะครับ เอารถเอารถรถรถ
อ่าไหว้พระไหว้เพื่อแล้วพี่น้อง
โชคลาภ
คลิปนี้เสียอำลาพาจากแล้วพี่น้องเอ้ย
เพิ่งโอเคคุณ
วันนี้ครับก็
ท่านขึ้นรถเขาเกิดจะได้เรื่องเพิ่นเลย
อำลาพาจากพี่น้องแล้วคลิปนี้พี่น้องสำนีพี่น้องเอ้ย
ขออนุญาต
ทำบุญมันมาแห่งๆปีใหม่เอาพี่น้อง
มันเพิ่นอะไร ตรงกลาง ยันว่าทุกคนเลย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่นนท์บรรณาเลยพี่น้องเอ้ย
เขามันเกิดเอง ฤาษีตาไฟตาหัวลอยแผล
สง
แม่นะ
พระหิน
แล้วประเทศทันใจเนี่ยมันบอกเอาเงินเนี่ยเขาหลายล้านโคตรมีโคตรชิ้นเขาได้ล้านบาทเทศทันใจได้บอกแต่ฉันแน่
เอาโหไปเสื้อแน่ผู้มือเพิ่นชี้แล้วนะจังทันใจ
ขาย ได้ อันนั้นได้
นี่ตลกตันใจสี่
เออ
อันแรกทุกคนบ่ได้มา
เด้อมันมาเด้ อ
เพิ่นจำชนะพระนะ
เอาโศกเฮงแหละครับอยากลงเลยเว้ย
มัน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 
อืม
เฮงเฮงลำลำรวยรวยเฮงลำลำรวยรวย
ตั้งใจได้ป่ะในปีนี้ อืม โชคใช้ได้เจิมเรื่อยๆบอก
ใส่แล้วเต็มเรื่อยๆ
ขันบอลยังไรกับบ่แมวนิ้ง กับ